สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันอีกคือเก่าครับผมกับอ้ายรวย channel ครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ครับก่อนติดตามรับชมนะครับผมฝาก กดติดตาม กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อพี่น้องครับผม ครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งลูกหมูป่าครับผมสายเลือดสูงครับผม หมูป่าเลือดสูงนะครับ นี่ 10 โตครับพี่น้อง น้ำหนักตอนนี้ก็สิอยู่ประมาณ 6 ถึง 7 6 โลประมาณนี้ล่ะ 5-6 โลนะครับ นะฮะ พิกัดอยู่บ้านสามชัยครับอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมพี่น้อง เอาใบกล้วยให้กินครับพี่น้องครับ ก็มีอาหารเสริม ก็เป็นหัวอาหารนะครับ ออกนมใหม่ โตกำลังพอดีเลยครับผมพี่น้อง หน้าบ่แม่นหยังเด้หน้าอันกินนมตะกี้นะครับผม หน้ากินนมแล้วทีนี้มันเลย มันกำลังลอกครับ หมูน้อยนะครับ หมูนี่บ่ทันได้มีผู้ใดจองครับผมพี่น้องครับ อายุประมาณเดือนกว่าๆครับ นี่ใส่กำลังพอดีเลยครับ หมูชุดนี้งามครับหน้า เดี๋ยวซูมพี่น้องเบิ่งหน้ากำลังลอกกำลังแตกออกครับผม มันดูดนมตะกี้ ภาพนมติด โอ้ ครับผมพี่น้อง มื้อนี้มาอัปเดตลูกหมูป่าคือเก่าครับผม หลังจากที่ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมมื้อนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะฮะโตอ้วนนะครับ โตอ้วน นะซูม ก็ยังตื่นๆอยู่ครับพี่น้องครับนะ คอกกะ หกจักหน่อยนะครับ ก็เป็นเอาแกบ นะครับเป็นคอกพื้นปูนครับพี่น้อง แกบมาลงนะครับให้ ขี้ให้เยี่ยวนะครับ ครับผมพี่น้องว่างๆนะครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆอยากได้ลูกหมูป่ากะ แวะมาเบิ่งนำกันได้ครับพี่น้องครับผม มีแต่โตงามๆครับผมพี่น้องครับ มีแต่โตงามๆครับ ชุดนี้งามแม่เพิ่นว่าชุดนี้งามเนาะหมู นี่ก็ตื่นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมเบิ่งทางข้าง คันมีหญ้าก็เอาหญ้าให้กินคันมีใบกล้วยจั่งซี้ ต้นกล้วยกินได้เบิดครับพี่น้องครับมันเลี้ยงง่ายเนาะ นะครับ ราคานะครับผมก็ มาตรฐานครับผมราคาหมูป่าคือเก่าเนาะครับ700ถึง 1,000 กว่าบาทนะครับผมตามน้ำหนักนะครับ นี่ผมเบิ่งให้เบิ่งที่แรกผมก็ตื่นอยู่พี่น้องเนาะว่าหน้าเป็นอิหยังหน้าบ่ได้เป็นหยังครับผมปกตินะฮะหน้า แม่เพิ่นว่า หน้านี่ อันที่เป็นด่างๆเป็นนมครับผมพี่น้อง ตอนนี้กำลังลอกครับผม ที่แรกนึกว่าแล่นต่ำกงนะครับ บ่แม่นครับผมเป็นนม คราบนมกำลังสิลอกนะครับ ฮอยยุงกัด ทนทานครับผมหมูป่า บ่มีปัญหาครับผมพี่น้องเหมาะกับเกษตรกรที่ <coughs> อยากนำไปเลี้ยงนะครับ เพราะว่า เป็นสัตว์ที่ทนทานนะครับ ทนต่อสภาพอากาศนะครับพี่น้องนะ หมูป่าผู้ใดมีคอกใหญ่ๆก็สามารถเอาไปเลี้ยงปล่อยได้นะครับผม เหมาะทีเดียวนะครับมีสวนป่าสวนจั่งซี้ปล่อยกว้างๆได้การเลยครับพี่น้องครับนะ หัวอาหารนะครับผมเป็นสูตรแรกนะครับสูตรหนึ่งนะครับ หัวอาหาร ใส่ของเอราวัณครับผมเอราวัณสูตรหนึ่งนะครับผมพี่น้องหมูป่าออก หมูน้อย ออกนมใหม่นะครับ ก็มีอาหารเสริมก็สิมีพวกใบกล้วยต้นหญ้าจั่งซี้ล่ะครับผมนี่เบิ่งทางข้างครับตัวลาย อ้วนท้วนนะครับ กินเก่งครับชุดนี้ เลี้ยงง่ายนะครับชุดนี้กินง่ายนะครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายเพราะว่า ตอนอยู่นำแม่นี่ กินห้ำกินหยังนำแม่ได้แล้วนะครับผมกินห้ำกินเศษอาหารได้เลี้ยงง่ายครับผมเหมาะทีเดียวในการเอาไปเลี้ยงครับผมไซส์นี้นะครับชุดนี้ นี่ตัวลายครับ ตัวดำก็มีดำหมดครับผม บ่มีด่างบ่มีขาวนะครับ หมูป่าเลือดสูงครับผม พ่อเลือดสูงนะครับ แม่เลือดสูงนะครับ ชุดนี้ยังบ่ทันมีผู้ใดจองครับผม อยู่ใกล้อยากได้ลูกหมูนะครับ ก็มาเบิ่งมาคุยกันได้ครับผมพี่น้อง คุยกันได้ครับ ถ้ามีพื้นที่กว้างๆ นี่สามารถเอาไปเลี้ยงได้เลยนะครับผม เลี้ยงปล่อย เลี้ยงแบบคอกพื้นดินแฮ่งดีนะครับผม มันจะเย็นนะครับ เอา 7 นาทีแล้วนะครับ โอเคครับ สุดท้ายก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวถ่ายอยู่ไสอีกนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้นำครับผม กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม มื้อนี้สวัสดีครับ